โหราศาสตร์เปลี่ยนชีวิต ตอน ดวงดีเพราะกรรมดี พันธิพร วงษ์จันทร์เพ็ญเขียน ดวงดีเพราะกรรมดี เราสร้างดวงอย่าให้ดวงสร้างเรา เราดีดีกว่าดวงดี เพราะดวงดีนั้นมีที่เราดีกว่าที่ดวง ทำดีนั่นแหละเรานวง เอาดีทั้งปวงมาทำให้ดวงมันดี ดวงชั่วไม่ได้เลยนี่ ถ้าเราขยันมี ความดีทำไว้เป็นคุณ ท่านพุทธทาสภิกขุ บทกลอนข้างต้นที่ท่านพุทธทาสภิกขุได้เขียนไว้นานแล้ว ฉันจดใส่สมุดบันทึกเพื่อเตือนสติ จากบทกลอนเป็นสิ่งยืนยันว่าการกระทำดีของตนเองเหนือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวง สอดคล้องกับหลักพุทธศาสนาที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนส่วนใหญ่มักมีความเชื่อว่าการที่ดวงชะตาดีนั้นมาจากกรรมดีของตน เมื่อคราวดวงชะตาไม่ดีก็โทษว่าเป็นกรรม จึงส่งผลให้ดวงชะตาไม่ดี คนกับดวงจึงเป็นของคู่กัน ตามหลักวิชาโหราศาสตร์มีความเชื่อว่า ความสุขและความทุกข์ที่มีผลต่อดวงชะตาของคนนั้น เป็นอิทธิพลที่เกิดจากดวงดาวน้อยใหญ่ในจักรวาลนั่นเอง นักโหราศาสตร์ที่นำดวงดาวเหล่านี้มาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา เพื่อจะทำนายว่าอนาคตของชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไร ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์โหราศาสตร์ที่กำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ 2,000 หรือ 5,000 ปีก่อนคริสตกาล บริเวณแถบลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติส เรียกบริเวณนี้ว่าดินแดนเมโสโปเตเมีย ปัจจุบันคือประเทศอิรักและทางตอนเหนือของไซเรีย มนุษย์ในอดีตพยายามสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้า มีความเชื่อว่าบนท้องฟ้ามีพระเจ้า และพระเจ้ามีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในรูปแบบต่างๆ เช่น สภาพภูมิอากาศ การเพาะปลูก ตลอดความเชื่อว่าพระเจ้าคอยช่วยเหลือดูแลผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำแห่งนี้ วิวัฒนาการโหราศาสตร์แบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาดังนี้ 1. ช่วงเวลาที่ได้มาจากการพัฒนาของตำนานเทพเจ้า และความเชื่อจากการสังเกตนิมิตบนท้องฟ้า 2. การพัฒนาของจักรราศีที่ไม่มีดวงชะตาบุคคล จากแนวความคิดที่ว่า ในรอบ 12 ราศีหรือในจักรราศีนั้น ดาวพฤหัสมีอัตราการโคจรเฉลี่ย 1 ราศี ใช้ระยะเวลาการโคจร 1 ปี จากจุดนี้เชื่อว่าโหราศาสตร์แบบจีนได้มีการกำหนดปีจักรราศีโดยใช้สัตว์ประจำราศี 3. มีการใช้ดวงชะตาบุคคลที่ผูกขึ้นมาจากดวงกำเนิดในการพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ วิชาโหราศาสตร์ได้นำมาใช้ในการพยากรณ์อย่างกว้างขวาง เช่น การพยากรณ์อากาศ การพยากรณ์น้ำท่วม การพยากรณ์การเกิดคราส การเกิดสงคราม โหราศาสตร์ได้ถือกำเนิดขึ้นโดยชาวบาบิโลเนียน มีการศึกษาค้นคว้าตลอดพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการถ่ายทอดความรู้ผ่านชนชาวกรีก โรมัน เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากประวัติโหราศาสตร์โดยพันธิพร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ได้นำดวงชะตาหรือดวงดาวบนท้องฟ้ามาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา ดวงดาวในทางโหราศาสตร์ต่างมีอิทธิพลและมีความหมายในทางอุปมาอุปไมย ฉันจะขอยกความหมายของความหมายดาวพอสังเขป เพราะที่จริงแล้ว ดวงดาวที่นำมาใช้ในโหราศาสตร์มีหลากหลาย ในเรื่องของความหมาย ขอเริ่มต้นจากดวงอาทิตย์หมายถึงกายสังขาร ลีลาการดำเนินชีวิต ดวงจันทร์หมายถึงอารมณ์จิตใจ ดาวอังคารหมายถึงการงานกิจกรรมการกระตือรือร้น ดาวพุธหมายถึงแนวคิดการติดต่อการสื่อสาร เช่น การฟังการพูดการอ่านการเขียน ดาวพฤหัสหมายถึงความร่ำรวยความสบาย ดาวศุกร์หมายถึงความสวยงาม ความสุข ความมีเสน่ห์ ดาวเสาร์หมายถึงการเดินทาง การพลัดพราก ปัญหา อุปสรรค ความทุกข์ ดาวมฤตยูหมายถึงเรื่องฉับพลัน เรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันโดยไม่คาดคิดมาก่อน ดาวเนปจูนหมายถึงจินตนาการ ความคลุมเครือ ความไม่แน่นอน ดาวพลูโตหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาการ การเปลี่ยนงาน แม้ว่าในทางดาราศาสตร์จะมีการปรับลดความสำคัญของดาวพลูโตออกจากดาวเคราะห์ เป็นดาวเคราะห์แคระแทน แต่ในทางโหราศาสตร์ยังคงใช้ดาวพลูโตเพื่อพยากรณ์ดวงชะตาเหมือนเช่นเดิม ทั้งหมดนี้เป็นดวงดาวที่ใช้ในวิชาโหราศาสตร์สากล ในวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนจะมีดาวทิพย์หรือเรียกว่าดาวทรานส์เนปจูนอีก 8 ดวง เพิ่มเข้ามาในการพยากรณ์ ดาวคิวปิโดหมายถึงครอบครัว สังคม หมู่คณะ ฮาเดสหมายถึงความบกพร่อง ความเจ็บป่วยที่ยาวนาน ความขาดแคลน ดาวเซอุสหมายถึงเป้าหมาย การประดิษฐ์ การสร้างขึ้นมา ดาวโครโนสหมายถึงอิสรภาพ เจ้านาย ผู้ยิ่งใหญ่ ดาวอพอลลอนหมายถึงประสบการณ์ ชื่อเสียง การค้า การลงทุน ดาวแอดเมตอสหมายถึงความลึกซึ้ง การหมุนเวียน วัตถุดิบ ดาววัลคานุสหมายถึงพลังอำนาจ กำลัง อำนาจ ดาวโพไซดอนหมายถึง วิญญาณ แนวความคิด การรู้แจ้ง นอกจากนี้ยังมีจุดปัจจัยอื่นๆ เช่น จุดเมษหมายถึงการเกิดกิจกรรมทุกชนิด บุคคลทั่วไป ถนนหนทาง เมอริเดียนหมายถึงจิตใต้สำนึก แรงผลักดัน การดิ้นรนไปสู่สิ่งที่ตนเองต้องการ ลัคนาหมายถึง บุคลิกภาพ สิ่งแวดล้อมใกล้ชิดกับตนเอง คนใกล้ชิด ราหู หมายถึงความผูกพัน ความสัมพันธ์ การติดต่อ แนวความเชื่อโหราศาสตร์แบ่งออกเป็น2แนวคือ 1. โหราศาสตร์แนววัตถุนิยม มีความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามพรหมลิขิต 2. โหราศาสตร์แนวมนุษยศาสตร์ มีความเชื่อว่ามนุษย์มีอิสระในการตัดสินใจตามแนวทางความคิดของตน ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกกำหนดโดยดวงดาว สำหรับแนวความเชื่อทั้งสองแนวทางนั้น ฉันมีความเห็นว่าหากนำแนวคิดทั้งสองมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม จะทำให้ความเชื่อทางโหราศาสตร์นั้น มีความสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของคนเรา การทำความเข้าใจโหราศาสตร์เพื่อนำไปสู่การศึกษานำไปใช้ในการพยากรณ์ถูกต้องแม่นยำ พึงระลึกถึงปรัชญามูลฐานที่สำคัญ 3 ประการดังนี้ 1. หลักการอาตมันและปรมาตมัน The Microcosm และ Macrocosm อธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลล้วนมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด จักรวาลคือปรมาตมันหมายถึงส่วนที่เป็นส่วนขนาดใหญ่ และมนุษย์คืออาตมันหมายถึงส่วนที่เป็นส่วนขนาดเล็ก มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ดังนั้น อาตมันจึงมีความเป็นไปตามกฎหรือแนวทางเดียวกันกับปรมาตมัน 2. อดีต ปัจจุบัน อนาคต ล้วนแล้วเป็นสิ่งเดียวกัน ทั้งนี้เวลาเป็นเพียงสมมุติเท่านั้น อดีต ปัจจุบัน และอนาคตเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกัน และมีความสัมพันธ์ต่อกัน การกระทำในอดีตจะส่งผลมายังปัจจุบัน และการกระทำในปัจจุบันก็จะเป็นรากฐานสู่อนาคต 3. หลักความมีเหตุและผล กล่าวว่าเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นสองเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดก่อนก็จะเป็นเหตุ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังก็จะเป็นผล จากปรัชญามูลฐานทางโหราศาสตร์ หากโหรทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจะพบว่า มีความสอดคล้องกับหลักพระพุทธศาสนาตามหลักนิยาม 5 ในส่วนของกฎพีชนิยามที่ว่า เรานำเมล็ดพืชไปเพาะปลูก ต้นที่งอกก็จะออกมาเป็นต้นข้าวเสมอ ขออภัยค่ะ เมื่อนำเมล็ดข้าวเปลือกไปเพาะ ต้นที่งอกก็จะออกมาเป็นต้นข้าวเสมอ หรือช้างเมื่อออกลูกมาก็ย่อมเป็นลูกช้างเสมอ หว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น เรียกว่า กรรมนิยามหรือกฎแห่งเหตุผล ซึ่งเป็นกฎการให้ผลแห่งการกระทำ คำว่ากรรมจึงเป็นคำกลางๆ ตามความหมายในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2542 ให้ความหมายของว่ากรรม หมายถึงเป็นคำนาม 1. แปลว่า การ การกระทำ การงาน กิจ เช่น พลีกรรม ต่างกรรมต่างวาระ เป็นการดีก็ได้ เป็นการดีก็ได้ ชั่วก็ได้ เช่น กุศลกรรม อกุศลกรรม ความหมายที่สอง การกระทำที่ส่งผลร้ายมายังปัจจุบัน หรือซึ่งจะส่งผลร้ายต่อไปในอนาคต เช่น บัดนี้กรรมตามทันแล้ว ระวังกรรมจะตามทัน 3. บาป เคราะห์ เช่น คนมีกรรม หรือกรรมของฉันแท้ๆ 4. หมายถึงความตาย ในที่นี้ใช้คำว่าถึงแก่กรรม ในทางพระพุทธศาสนาจำแนกกรรมออกเป็นสองอย่างคือ กุศลกรรมหมายถึงการกระทำของฝ่ายดี อกุศลกรรมหมายถึงกรรมฝ่ายชั่ว นอกจากมีลักษณะของกรรมที่ยังแบ่งออกไปแยกย่อยในลักษณะของกัมมัสสกตา ได้แก่ กรรมเป็นของตน กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมที่เป็นที่เกิด กรรมที่เป็นที่อาศัย คนเรากรรมอะไร คนเราทำกรรมอะไรก็ย่อมได้รับผลตามการกระทำที่ได้ทำไว้ แต่ผลของกรรมมีกรอบเวลา ที่จะต้องรับผลตามเหตุและปัจจัย ที่จะเอื้อต่อการส่งผล การให้รับผลดีหรือกรรมชั่วตามที่ตนกระทำไว้นั้น พระพุทธศาสนาได้จำแนกกรรมออกเป็นต่างๆดังนี้ 1. ทิฏฐธรรมเว ขอโทษค่ะ แก้ไขนะคะ 1. ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ได้แก่ กรรมที่ได้อันเป็นผลประจักษ์ในชาติปัจจุบัน กล่าวคือ ทำกรรมสิ่งใดไว้ในชาตินี้ ก็ต้องส่งผลให้เห็นกรรมในชาตินี้ โดยที่ไม่ต้องรอกรรมที่จะส่งผลต่อไปในชาติหน้า เป็นกรรมที่ส่งผลอย่างรวดเร็วอย่างปัจจุบันทันด่วนทันตา ให้เห็นกันภายในชาตินี้ 2. อุปัชชะเวทนียกรรม ได้แก่ กรรมที่เห็นผลในชาติหน้า กล่าวคือ ทำกรรมสิ่งใดไว้ในชาตินี้ กรรมนั้นย่อมส่งผลชาติหน้าอย่างแน่นอน 3. อปรปริยายะเวทนียกรรม ได้แก่ กรรมที่เห็นผลในชาติใดชาติหนึ่ง ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการแสดงผล กล่าวคือ กรรมนั้นจะส่งผลหลังจากการกระทำ ต้องใช้ระยะเวลารอคอยผลกรรม คำว่าอปรปริยายเวทนียกรรมนั้น มาจากคำสามคำคือ อัปประหมายถึงชาติอื่นภพอื่น ปริยายะหมายถึงวาระกำหนดระยะเวลา เวทนียะหมายถึงกรรมที่จะเสวยผล เมื่อรวมความหมายทั้งหมดจะหมายถึงกรรมที่จะส่งผลให้ชาติต่อๆไป คือตั้งแต่ชาติที่3เป็นต้นไป 4. อโหสิกรรม ได้แก่ กรรมนั้นไม่ส่งผล ระงับไปอันเนื่องจากหักล้างกรรมอื่นๆ ทั้งกุศลและอกุศลกรรมที่ได้ส่งผลสำเร็จ หรือเป็นกรรมที่รออยู่ แต่ไม่มีโอกาสแสดงผล หากว่าล่วงเลยเวลาไป แสดงผลก็จะเป็นอโหสิกรรมไป คือกรรมยกเลิกส่งผล หรือไม่มีโอกาสในการแสดงผลต่อ ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และอนาคตชาติ ท่านพระพุทธทาสภิกขุได้กล่าวว่า การครองชีวิตของคนเรา เราจำเป็นต้องอาศัยหลักกรรมอันเป็นตัวเรือน และหลักโหราศาสตร์อันเป็นกรอบรูปแขวนประดับตัวเรือน ท่านขยายความว่า เรามีบ้านเรือนอยู่อาศัยได้อย่างสบาย โดยที่ไม่ต้องมีกรอบรูปแขวนประดับ บ้านเราก็อาศัยอยู่ได้อย่างสบาย แต่ถ้าเรามีกรอบรูปบ้างพอเหมาะๆก็ไม่เสียหายอะไร นอกจากนี้ท่านพุทธทาสภิกขุยังได้อธิบายความในพระบาลี ที่แปลเป็นภาษาไทย ใจความว่า คุณประโยชน์ย่อมผ่านพ้นคนเขลา ผู้มัวแต่คำนวณนักษัตรไปเสีย เพราะว่าเปล่าประโยชน์ย่อมเป็นนักษัตรอยู่ในตัวประโยชน์เองแล้ว ดวงดาวทั้งหลายจักทำอะไรได้ จากข้อความดังกล่าวตามหลักพระพุทธศาสนานั้น ถือเอาประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำเป็นใหญ่ โดยไม่ปฏิเสธอำนาจธรรมชาติ หรือดวงดาวเสียเลยว่า อำนาจนั้นๆ หามีอิทธิพลมาหักล้างอำนาจแห่งกรรมไม่ ในปัจจุบันคนไทยนับถือพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ มักมีความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์และกฎแห่งกรรม ต่างก็เชื่อว่าการทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วก็ได้รับผลตอบแทนเป็นความชั่ว ตามพุทธศาสนาสอนไว้ แต่ก็ยังมีความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์และใช้โหราศาสตร์เป็นส่วนประกอบในการพิจารณาการตัดสินใจ โหราศาสตร์จึงเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน ดังนั้นพึงใช้ประโยชน์จากโหราศาสตร์ตามหลักพระพุทธศาสนา เมื่อได้รับคำพยากรณ์จากโหรแล้ว ต้องนำมาพิจารณาด้วยสติปัญญา และต้องเชื่ออย่างมีเหตุผล และต้องทำกรรมดีอยู่เสมอ เชื่อในผลการกระทำของตนเอง โหราพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ คำพยากรณ์ดวงชะตากำเนิดจะอธิบายตามลักษณะนิสัย ศักยภาพ แรงจูงใจ ตลอดจนภาพรวมของชีวิตของคนนั้นๆ ดวงชะตาก็จะบอกแนวโน้มชะตาชีวิตในอนาคต เพื่อจะทราบผลคำพยากรณ์จากโหรที่จะแนะนำให้ผู้ที่มาพยากรณ์หรือมาดูดวง ทราบว่าเรื่องราวต่างๆที่ดีนั้นต้องเกิดจากการกระทำของตนเองก่อน เช่น การพยากรณ์ว่าจะสอบเรียนต่อได้ ก็ต้องอ่านหนังสือ หรือหากพยากรณ์เป็นเรื่องที่ไม่ดี โหรจะแนะนำให้ไปทำกิจกรรมต่างๆตามความหมายดาว เช่น หากมีเรื่องต้องทะเลาะวิวาท โหรจะแนะนำให้ระมัดระวังในการพูด หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือหากมีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุรุนแรง ก็จะแนะนำให้ระมัดระวังในการเดินทาง การสัญจรด้วยพาหนะชนิดต่างๆ หรือการไปทำบุญตามหลักพระพุทธศาสนาเช่น การบวช การไหว้พระเป็นต้น โหราศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกับธรรมเนียมปฏิบัติ อย่างมีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาเช่น เมื่อดวงชะตาไม่ดีหรือมีเคราะห์ นิยมไปทำบุญตามหลักพระพุทธศาสนาเช่น ปล่อยนก ปล่อยปลา ใส่บาตร ทำบุญไหว้พระ ขอพรให้หายจากทุกข์ หายเคราะห์ นิยมไปบวชพระบวชชีหรือไปอยู่วัด หลายคนคงจะได้ยินว่าคนที่เคราะห์หนัก โหรมักจะแนะนำให้ไปบวช ชายที่ได้ไปบวชพระ หญิงไปบวชชีพราหมณ์ ในที่สุดก็รอดพ้นจากภยันตรายใดๆทั้งปวงได้อย่างอัศจรรย์ จากตัวอย่างนี้วิชาโหราศาสตร์ได้นำไปใช้ช่วยเหลือคนที่มีเคราะห์ ที่สอดคล้องกับหลักพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้การประกอบพิธีกรรมอันเป็นมงคลตามความเชื่อต่างๆแบบไทย ยังต้องอาศัยฤกษ์งามยามดีเช่นงานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานเปิดร้าน หรือกิจการใหม่ๆ การวางศิลาฤกษ์ ทั้งหมดล้วนแล้วเป็นหลักโหราศาสตร์ พระพุทธศาสนิกชนก็ยังนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงมีสิ่งสำคัญที่ช่วยสอนให้คนมีความเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์อย่างไม่งมงาย และไม่สามารถแยกความเชื่อทางโหราศาสตร์ออกจากพุทธศาสนาได้อย่างสิ้นเชิง ก็ควรนำปัญญาทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการพิจารณาก่อนตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะความเชื่อโหราศาสตร์บางอย่างสามารถนำไปประยุกต์ในการดำเนินชีวิตได้โดยไม่ขัดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งการศึกษาโหราศาสตร์อย่างลึกซึ้ง จะทราบว่าวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นรากฐานที่นำไปสู่การศึกษาพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี เพราะทุกวิชาบนโลกนี้ล้วนเกิดจากวิชาแห่งธรรมชาติ การแตกแขนงเป็นสาขาวิชาต่างๆ เพื่อเป็นการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาอย่างลึกซึ้ง คุณค่าของวิชาโหราศาสตร์ไม่ใช่เพียงประโยชน์เพื่อการทำนายอนาคต หากศึกษาจนถึงลึกซึ้งและเข้าใจ จะช่วยให้เข้าใจศักยภาพของตนเอง รู้นิสัยทั้งส่วนดี นำไปพัฒนาชีวิตให้ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ยังเข้าใจนิสัยส่วนด้อย เพื่อนำไปปรับปรุงอย่างมีทิศทาง ช่วยให้เข้าใจผู้อื่น เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในที่สุดก็ได้เห็นคุณค่าของวิชาโหราศาสตร์แล้ว ยิ่งจะช่วยให้เราเข้าใจผลของการกระทำมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้โหราศาสตร์จึงเป็นวิชาที่ได้รับความสนใจมากขึ้นในยุคปัจจุบัน และโหราศาสตร์มีบทบาทอย่างมากในสังคมไทย ดังนั้นการศึกษาโหราศาสตร์ควรเรียนรู้อย่างเข้าใจอย่างลึกซึ้งถูกต้องตามกรอบของวิชา เพื่อให้เกิดความเชื่ออย่างถูกต้องภายใต้หลักของพระพุทธศาสนา หลักธรรมของพระพุทธศาสนาที่สามารถนำมาอธิบายความเข้าใจเกี่ยวกับโหราศาสตร์ได้ในเรื่องกรรม นิยาม 5 ความเพียร เสรีภาพและการพึ่งพาตนเอง จากหลักคำสอนหลักธรรม จะทำให้ผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ สามารถนำแนวคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนามาใช้เป็นแนวทาง เพื่อให้เกิดความเข้าใจและการใช้ประโยชน์จากคำพยากรณ์ ตามหลักพระพุทธศาสนา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คนที่ทำความดีย่อมได้รับผลดีตอบแทน คนที่ทำชั่วย่อมได้รับชั่ว สิ่งต่างๆในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ดำเนินไปตามหลักที่มีเหตุและปัจจัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นชะตากรรมของคนย่อมเป็นผลมาจากการกระทำของตนเอง ความเชื่อเรื่องของการพึ่งพาตนเอง และการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นผลแห่งกรรมในอดีต ผลของอนาคตเปลี่ยนได้โดยการกระทำในปัจจุบัน การทำบุญจะสร้างให้ดวงดี เพราะการทำกรรมดีจะทำให้ชะตาชีวิตดี เมื่อเราเข้าใจคำพยากรณ์ที่ได้รับจากโหราศาสตร์ ก็ต้องนำคำพยากรณ์มาพิจารณา หากผลคำพิจารณาในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องที่ดี ก็ต้องกระทำความดี เพื่อรอผลดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่หากคำพยากรณ์เป็นเรื่องที่ไม่ดี ก็ต้องเร่งสร้างบุญบารมีและความดี เพื่อช่วยบรรเทาในสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่หากในที่สุดมนุษย์เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎแห่งกรรมได้ ก็ต้องทำใจให้ปกติสุข รับในผลกรรมของตน จงเชื่อมั่นและศรัทธาในผลแห่งการกระทำ ทำดีย่อมได้ดี การนำความรู้จากวิชาโหราศาสตร์ ผนวกกับความเชื่อทางพุทธศาสตร์ เพื่อศึกษาวิชาโหราศาสตร์ในยุคปัจจุบัน ให้เกิดความเข้าใจโหราศาสตร์อย่างถูกต้อง สรุปได้ว่าคำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ ก็จะบอกแนวโน้มของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่บางครั้งคนเรามีเสรีภาพ ที่จะเลือกตามการกระทำของตนเอง ได้อย่างอิสระเสรี ภายในสิ่งแวดล้อมที่จำกัดด้วยผลกรรมของตนเอง ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงมีบทบาทสำคัญ ที่จะคอยช่วยเหลือให้มีความเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์อย่างถูกต้อง และไม่งมงาย ตลอดจนมีความเชื่อในทางที่ผิดอันจะนำไปสู่ความเสียหายก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะมีพระพุทธศาสนาเป็นหลักกำกับอยู่ คำทำนายตามหลักโหราศาสตร์จะบอกแนวโน้มของชะตาชีวิต แต่ไม่ได้มีอำนาจเหนือไปกับการกระทำของตนเอง ดังนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างจึงเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย ทำให้เราหมั่นทำดีย่อมได้รับความสุข ทำชั่วก็ต้องได้รับผลแห่งความทุกข์อย่างแน่นอน ตามความคิดของฉัน เชื่อว่าวิชาโหราศาสตร์นั้นมีความสอดคล้องกับหลักพระพุทธศาสนา ตราบใดที่โหรนำวิชาโหราศาสตร์มาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา ภายใต้การกำกับ หลักพระพุทธศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปในทางเดียวกัน โหราศาสตร์เปลี่ยนชะตาชีวิตได้ หากอยู่ภายใต้หลักพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีหลักคำสอนให้เชื่อในเรื่องของการกระทำ และเชื่อผลของการกระทำ หรือกรรมลิขิต ตลอดจนเชื่อความเพียรของตนเอง จะดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวเรา ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือโหราศาสตร์เปลี่ยนชีวิตเล่มนี้ จะสร้างปัญญาให้กับทุกท่านที่ได้มาอ่านเพื่อความเข้าใจในวิชาโหราศาสตร์อย่างถูกต้อง และนำความรู้จากวิชาโหราศาสตร์ไปใช้อย่างมีคุณค่า การรู้จังหวะฟ้าคือการล่วงรู้ชะตาชีวิตตน พันธิพร วงษ์จันทร์เพ็ญ เบื้องหลังภาพปกเขียนโดยคุณสมิท จันทนะยิ่งยง รูปภาพที่อยู่บนปกหนังสือเล่มนี้ได้รับการถ่ายทอดจากการอ่านเนื้อหาของหนังสือ ส่วนใหญ่เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายเป็นตัวหนังสือได้หมด ผู้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วลองกลับไปดูรูปหน้าปกอีกครั้ง ว่าเข้าใจภาพนี้ดีขึ้นอย่างไร อารมณ์ของรูปภาพเท่าที่เขียนเป็นตัวหนังสือได้คือ วิถีชีวิตของคนเรานั้นไม่แน่นอน ล่องลอยไปตามกระแสลมหรือกระแสน้ำจะพาไป แต่ก็จะพยายามลอยขึ้นสู่เบื้องบนดังในรูป ด้านล่างของภาพจะเป็นสีเข้มค้ำไปจนถึงสีดำ ค่อยๆสว่างใสขึ้นเมื่อลอยขึ้นสู่เบื้องบน เป็นความรู้สึกที่อยู่ที่ที่ค่อนข้างจะรู้สึกอึดอัด อย่างอยู่ใต้ผิวน้ำ เมื่อมองขึ้นไปด้านบน จะเห็นแสงสว่างอยู่เบื้องหน้า นั่นคือความหวังที่อยากจะหลุดพ้นไปสู่ที่สูงที่ที่ดีกว่า เหมือนกับการได้โผล่ขึ้นจากผิวน้ำ สูดอากาศได้เต็มปอด แล้วติดปีกโบยบินไป สำหรับผมการเดินทางค้นหาคำตอบที่ว่า โหราศาสตร์เปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือไม่ ผมพบว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้คนเราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ คือความหวัง ดิฉันพันธิพรวงศ์จันเพ็ญ อ่านหนังสือเสียง ขอขอบคุณพี่อั๋นคุณสมิธจันทนะยิ่งยง ที่มีส่วนร่วมในการเขียน อาร์ตเวิร์กตลอดจนเบื้องหลังปกให้ทุกท่าน เพื่อให้ได้คติสอนใจ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่ได้อ่านมานะคะ ก็จะมีเรื่องเด็กจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ฤกษ์เกิดจริงหรือ จะตั้งชื่ออย่างไรให้ได้ลูกที่เป็นเจ้าคนนายคน กินอย่างไรให้เหมาะกับ 12 ราศี ชีวิตเป็นไปตามพรหมลิขิต หรือชีวิตมีอิสระที่จะเลือกทางเดินของชีวิตของตนได้ และตอนสุดท้าย หลักพระพุทธศาสนานำมาพิจารณาความเชื่อโหราศาสตร์ได้อย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ
ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันเพนสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ